สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับ เก่ามาเชียร์กันมาตามให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เร่งด่วนครับพี่น้องเนาะเทิงไปแสดงความยินดีกับอาจารย์พร้อมครับผม อาจารย์พานทองครับผม ครับเพิ่นว่าเพิ่นสิให้ต่องวดเลยครับพี่น้องครับ สิบหกกรกฎาคมครับผม ครับงวดบังหันโค้งสุดท้ายครับผม อาจารย์กะมา บอกว่าเด็ดยิ่งกว่าเด็ดครับผม วิ่งบนห้า สามตัวบน แปดห้าศูนย์ห้าศูนย์ครับผมครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะครับ ชัดเจนครับผม เลขติดบนอาจารย์ก็มีห้าหกเจ็ด เน้นเจ็ดครับผม อันนี้บนเด้อครับพี่น้องบนครับ นี่แหละครับผม อาจารย์พานทอง คลิปนี้เป็นคลิปโค้งสุดท้ายครับผม เพิ่นมาย้ำให้ คลิปแรกเพิ่นให้เจ็ดครับผมเพิ่นมาเปลี่ยนตัวเลขเป็นห้าครับพี่น้องเนาะจับคู่ให้ห้าศูนย์ครับ ออกตัวกลับครับพี่น้องแต่ว่าก็ถือว่าเม็ดเดียวครับผมสำหรับอาจารย์พานทอง พี่น้อง เอฟ ซี ก็เป็นที่ทราบกันดี เอาครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์พานทองครับเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขอาจารย์พานทองกันเลยครับ
ฮัลโหลครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
เก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับ
โอ้แสดงความยินดีในเด้อครับผม เต็มเต็ม
เป็นยังไง
วิ่งห้าบน จับคู่ห้าศูนย์ สุดยอดเลยครับผม ได้หลายปะครับ
ได้จังไง เรียกอัน
เอา แต่เสียดายนะครับผม
อันหมดเลย
อัน เสียดายเนาะครับ ได้
ครับ
ได้จักหน่อยบ่ล่ะ
บ่ได้จังน้อยเลยเรียกรถผมนี่แหละรถเก๋งผมน่ะ
โอ้ ถ้าแม่นหกห้าศูนย์นี่สิคักนะครับ <laughs> โอ้เต็มเต็มเลยครับผม อัน คลิปนี้ก็ จีให้ต่องวดเลยบ่ครับผมหรือว่าจะให้แต่เลขติดบน
หมดเลยเจ๋งเจ๋งเจ๋งมากมาก
โอ้เจ๋งมากๆครับผม
ครับ
เลขออกปุ๊บให้ปั๊บเลยเด้อครับผมบ่มีการว่า อ่าดราม่าเด้อครับพี่น้องเพราะว่า ของเพิ่นเลยครับผม ครับ เอาครับพี่น้อง อาจารย์พานทองปล่อยต่องวดครับผมครับ ไม่รอช้าครับ
เอานะ
ครับผมพร้อมแล้วครับผม
วิ่งเก้าบน
วิ่ง
วิ่งหลัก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 ร้อยอ่ะ
ครับผม วิ่งหลักร้อยเก้า
ครับ จับคู่
จับคู่
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่ง เอ้า หลักสิบหรือหลักร้อย
ฮะ
อาจารย์เก้าเลยหลักสิบบ่
เก้าหลักสิบครับ
โอเคครับผม เก้าหลักสิบ หนึ่งเก้าศูนย์ครับผม
ครับ
ครับ แล้วก็ตัดเลน
ล่างนะตอนเนี้ย
เก้าศูนย์ครับผม วิ่งล่าง
ล่าง วิ่งสอง หลักสิบ
ล่างวิ่งสองหลักสิบ
สองห้า
จับคู่ สองห้าครับผม
ครับผม
นี่แหละครับ ปล่อยต่องวด ครับ วันนี้ก็จะเป็นเลข เลข
เอ่อ
เลขบนเลขติดบน
เลข ที่ แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์ต้องมีให้เห็นครับผม
ครับตรงนี้เห็น
ต้องมีให้เห็น ครับตอนนี้ อาจารย์พานทอง เล่งไปที่เก้าก็นะครับผมครับ
ครับผมวิ่งวิ่งเก้า
เล็งไปที่เก้าครับผมแปดเก้าศูนย์ครับ ต้องมีให้เห็น งวดว่างหันห้าหกเจ็ดครับผม มานำกันสองตัวเลยครับผม แต่ว่าหลักสิบหลักหน่วยคือหาได้ครับผม ครับหลักร้อยเป็นหกครับ
ครับ
ถือว่าเลขติดบนอาจารย์พานทองนี่ก็แม่นครับผม งวดนี้
เจ็ดไม่มาเลยเห็นไหม
ครับ เข้าทุกงวดครับ
สูงมาก
<laughs>
ใช้ฟิวผมเป็น
เนี่ยเสียดายเนาะครับผม
ครับ
นี่แหละครับ พ่อพ่อซื้อแล้วก็ โอ้ยซื้อบ่ได้อีก นี่แหละครับนาย
ใช่
ก็มาเชียร์ซื้อตาราง
เรียนตารางวะ
ครับ
เอ้ย
ซื้อรางไหมครับ หนึ่งหกไปซื้อบนอีก เอา
เอ๋ กลับกันเนี่ยนะ
ครับ ครับ งวดนี้บ่ได้เลยครับผม
งวดเลยงวดนี้ไม่ต้องกลับเลยเด้อ
บ่กลับดอกครับผม
ตัดเล่นตัดเล่นด้วยนะเก้าศูนย์นะ
เก้าศูนย์ครับผม ไม่ต้องกลับครับ
ครับไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับตรงๆ ตอนนี้ฝนกำลังสิตกเลยอาจารย์
ครับ ครับ
ครับ
เห็นอยู่ว่ามืดมั่ว
ฝน
มา น้ำเชี่ยอะไรบุ
คือกันครับผม
ว่า
ครับบินเดียวกัน
ต้องตายไปว่าอยู่
โอ้นดีใจนะมันเซียนกับอันพี่น้อง เอฟ ซี แหละครับผมเพราะว่าเลขเพิ่นกับเขาอยู่เซียนเพิ่นก็ให้
ดีใจน้ำน้ำน้ำ
ครับ
อาจารย์เนาะ
แมน อย่างเช่น อาจารย์พานทองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมก็ถือว่าแม่นอยู่
ครับ
ครับและมีอีกหลายอาจารย์ครับผม
ครับ
เอา
โอเคครับ
ครับผมฝนตกพอดีอาจารย์ครับผมขอบพระคุณเด้อครับผม
ครับผมครับ ครับครับ
ให้ต่องวดครับพี่น้องครับอยู่ดีไม่แห้งครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับครับครับผม
เอาครับพี่น้องครับผมอาจารย์พานทองครับ เด็ดยิ่งกว่าเด็ดครับพี่น้องเนาะเกาะติดครับผมอย่าเผลออย่าพลาดเพราะว่าเลขเพิ่นก็มี หางเดียวเท่านั้นครับผมครับ เพราะว่าตั้งแต่ที่น้ำเชี่ยได้ตามมาครับพี่น้องเนาะตั้งแต่แรกๆเพิ่นก็ผ้าแตกสามตัวครับผมก็ไล่เลี่ยงมาเรื่อยๆ จนงวดวังหันล่าสุดก็ ห้าศูนย์ครับพี่น้องเนาะแปดห้าศูนย์ครับเกือบแตกสามตัวแต่ว่าเลขติดบน ต้องมีให้เห็นตลอดครับผมต้องเข้าตลอดครับพี่น้องเนาะตามสถิติแล้วก็ถือว่า โอเคครับผมเดินดีมากครับผมเลขติดบนของอาจารย์ ให้ต่องวดได้เด้อครับผมครับคลิปนี้ก็ อัดวันที่ หนึ่งเลยครับพี่น้องเนาะ หลังเลขออกเลยครับ วิ่งบนเก้าครับพี่น้องวิ่งบนเก้าครับ หลักสิบ จับคู่หนึ่งเก้าศูนย์ครับ ตัดเล่นน้ำเด้อครับผมหวยวังหันเพิ่นกับเข่าสองตัวครับ ตัดเล่น เก้าศูนย์ครับแล้วก็ วิ่งล่างสองหลักสิบ แล้วก็ จับคู่สองห้าครับพี่น้องเนาะสองห้า เลขติดบนครับต้องมีให้เห็น แปดเก้าศูนย์ครับงวดนี้ ได้แปดเก้าศูนย์อาจารย์พานทองก็ เน้นไปที่เก้าครับผม เอาเก้ามาเป็นหลักสิบบนเด้อครับผมนะครับพี่น้อง พิจารณาเบิ้งเอาครับผม อาจารย์พานทองครับ เอา สำหรับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาครับผมเลขออก แปดหกศูนย์ห้า กับหนึ่งหกครับพี่น้องเนาะก็ ดีใจกับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมที่ได้โชว์ได้ลาภครับผม ติดตามเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ครับผมจังใดก็ อย่าเผลออย่าพลาดครับพี่น้องเนาะ อาจารย์เด็ดๆดังๆเพิ่นก็มีแนวทางที่ สุดยอดครับผมขอติดไว้ครับผม เอาถ่ายคลิปนี้ เก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม โชคดี ในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ฝนจะมาแล้วครับพี่น้อง ฝนทิ้งช่วงไปสองสามมื้อครับผมครับน้ำแห้งแล้วครับพอดีกับมา มื้อนี้ก็จะได้ซุ่มเย็นต่อครับพี่น้องเนาะครับ